ห้องแรกแหกหมานใช่ไหม <laughs> ได้เต็มเลยนะคะหนึ่งโครน ได้สองสี่หกหกนะคะ แล้วก็หัวหัวเตียงอีกหนึ่ง แอบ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 ก่อน แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งว้ายรวยวันนี้รวยค่ะทุกคน นี่เป็นไงจ๊ะ รวยรวยรวยห้องแรกแหกหมานนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ร้อนมากเหงื่อทุกคนดูเหงื่อ เหงื่อเต็มเลยนะคะ ห้องแรก ห้องแรกแหกหมานเขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนที่เขาเหมือนคนบ้านเราพูดว่า ดอกแรกแหกหมานแหกหมานอะไรสักอย่างนี่แหละ ห้องแรกแหกหมานนะคะ ก็ได้ไปหลายขวดอยู่วันนี้ จริงๆอ่ะไม่ใช่ห้องแรกนะทุกคนช่อทำช่อทำไปห้องที่สี่แล้วนะคะ อันเนี้ยช่อเข้างานเก้าโมงนะ ตอนนี้เก้าโมงสิบสี่นาทีเก้าโมงสิบสี่นาทีแล้วค่ะทุกคน เข้างานเก้าโมงแต่ว่าตอนนี้ห้องนี้เป็นห้องที่สี่แล้วที่ช่อทำนะคะ เพราะว่าเป็นห้องที่ลูกค้าจองเราต้องรีบทำก่อนนะคะ เราก็แบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีตรงที่ว่าลูกค้าเช็คเอาท์ออกแล้วเราได้ทำเร็วนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้เช็คออก ถ้าลูกค้าไม่ได้เช็คเอาท์ออก เราก็ยังแบบ ยังอยู่อ่ะทุกคนโอ้ดูเหงื่อ เปียกเลย <laughs> เมื่อวานนะคะ เมื่อวานกะว่าจะเป็นคนดีสักหน่อยทุกคนไม่ได้เป็นคนดีเลยนะคะ เมื่อวานช่อเห็นกาแฟนะคะ น้ำกาแฟนะมันหกข้างนอกอ่า hissen อ่า hissen อะไรวะลิฟลิฟ <laughs> ข้างนอกไอ้เมื่อวานช่อเห็นน้ำกาแฟมันหกอ่าตรงหน้าลิฟต์นะคะ ช่อก็เลยเอาผ้านะคะ ที่เราเช็ดอ่ากระจกเช็ดตะถูตามไอ้ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเช็ดฉีดสเปรย์แล้วก็เช็ดแล้วทีนี้ผู้ช่วยหัวหน้าเขาเห็นช่อเขาเลยถามช่อว่าว่าเยอะดูเราก็บอก เช็ดไงเขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเราแค่เราแค่ว่าเราเห็นแล้วมันสกปรกอ่ะเรากะว่าเราจะช่วยเช็ดช่วยทำอะไรอย่างเงี้ย นางบอกว่า Phuthita จำไว้นะ เธอไม่ใช่พนักงานของโรงแรมนะคะ เธอเป็นพนักงานของบริษัท N Clean บริษัท N Clean โดนโรงแรมนี้จ้างมาแค่ให้ทำห้องนะคะ สามสิบสอง ตาราง square meter หรือว่าตารางเมตร square meter นั่นแหละ คือแค่ในห้องเปิดประตูตั้งแต่หน้าประตูออกมาจนถึงชนหน้าต่างเนี้ย นั่นคือหน้าที่ของเธอ ส่วนที่เหลือจะเป็นทางเดินของเท้าหรือว่าลิฟต์อะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะคะ เราก็แบบเอ่อย่อย่อบอระอะไรฉันแค่อยากจะไม่ต้องนะคะ นางบอกว่าเก็บแรงไว้นะคะ มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา เขาไม่ได้จ่ายเงินเรานะคะ เขาจ่ายเงินเราแค่ให้เราทำความสะอาดห้องทำห้องให้สะอาดแค่นั้น ส่วนข้างนอกประตูนะคะ ทางเดินหรือว่าทางลิฟต์อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราไม่ได้เงินจากทางโรงแรมนะคะ เราได้เงินจากบริษัทบริษัทจ่ายไปโรงแรมจ่ายให้บริษัทแค่เรามาทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย เราก็แบบโอเค เพราะว่า ช่อเคยทำอยู่ที่สแกนดิกแล้วช่อเป็นพนักงานโดยตรงของโรงแรม คือเวลาเราเห็นอะไรปุ๊บเราก็จะเช็ดเราก็จะแคะอะไรอย่างเงี้ย เห็นหมากฝรั่งติดกับพรมอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งแคะแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นโรคจิต คือไม่ใช่โรคจิตหรอกทุกคนมันเป็นนิสัยติดมานะคะ พอเราเห็นกาแฟมันติดมัน เยิ้มอยู่หน้าลิฟต์เนาะเราเราก็คิดว่าเออสักวันหนึ่งกูต้องเหยียบว่าถ้าไม่มีคนเช็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดไปอย่างนั้นไงแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่นะคะทำเกินหน้าที่ก็ไม่ได้นะทุกคนโดนเอ็ดโดนด่านะคะถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะคะเพราะว่าประเทศสวีเดนอะหน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะแล้วทีเนี้ยพอถึงเวลาปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเราไอถ้าเกิดว่าพอถึงเวลาปุ๊บถ้าเขาอยากเขาอยากได้ ห้องเพิ่ม เขาต้องเพิ่มเวลาให้เราคือเราต้องอได้เวลาเพิ่มไม่ใช่ว่าพอเราไม่พอเราไม่เสร็จเราต้องทำงานให้เสร็จไม่ใช่นะคะพอเราพอเราไม่เสร็จปุ๊บมันกระทันหันจริงๆเราทิ้งเลยนะคะทิ้งตรงนั้นเลยอันนี้เป็นอันนี้เป็นของ กฎของประเทศสวีเดนนะคะถ้าอยากให้เราทำเพิ่มคุณต้องซื้อเวลาเราคุณต้องซื้อเหงื่อเรานะคะไม่เหมือนที่ว่าช่อทำงานร้านอาหารไทยที่แบบว่า ใจให้ใจช่อให้ใจกับ เจ้าของร้านไปคือเข้างานสิบเอ็ดโมงเลิกงานสองทุ่มช่อเข้างานเจ็ดโมงเพื่อไปหั่นไก่หั่นผักหั่นถูร้านถูอะไรให้เราให้ใจนะคะแต่สิ่งที่ได้มาก็คือไม่ได้ค่าแรงเราเราไม่ได้ใจหัวไอเราไม่ได้ใจเจ้าของร้านด้วยก็ไม่ได้ค่าแรงด้วยก็คือเหนื่อยเองนะคะแต่คำว่าคนไทยช่วยคนไทยด้วยกันพอมาอยู่พอมาทำงานกับคนสวีเดนจริงๆทุกคน ทุกๆนาทีทุกๆชั่วโมงเขาปัดเป็นเงินหมดนะคะคุณเลิก ช่อเข้างานบ่ายช่อเข้างานเก้าโมงเลิกบ่ายสามครึ่งเพราะว่าช่อมีเวลาพักครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดว่า เขาอยากให้งานเพิ่มหรือว่าอยากให้เราช่วย เขาต้องซื้อเวลาเรานะคะให้เราอยู่ให้เราเพิ่มนะคะอันนี้คือสิ่งสิ่งและสิทธิ์ที่เราจะได้ค่ะทุกคนช่อก็ตกใจเมื่อวานห้ามทำเกินหน้าที่นะคะ มันไม่มีประโยชน์นะคะเขาพูดอย่างนี้เลยนะ มันไม่มีประโยชน์ ถึงฉันเห็นถึงเขาเห็นเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้บอกให้เธอทำนี่เธออยากทำเองมันจะกลายเป็นอย่างนี้ไปเลยนะคะสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดว่าเราทำดีแล้วมันจะได้ดีไม่มีค่ะไม่มีนะคะ ฉันไม่ได้บอกให้คุณทำนี่คุณอยากทำก็ทำเองคุณอยากทำก็ทำเองไปเลยอะไรประมาณนี้เลยนะคะฉันไม่ได้บอกให้คุณทำนี่มันไม่ใช่หน้ามันไม่ใช่หน้าที่คุณคุณอยากทำก็ทำไปเลยมันจะมันจะไกลมันจะไกลอ่ามันจะย้อนสอนมาหาเราแบบนี้เราก็แบบโอเคโอเค <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้ได้สองชั้นนะคะได้ชั้นเก้าสองชั้นหายไปไหนชั้นหนึ่ง <laughs> ได้สองชั้นนะคะชั้นเก้าชั้นประจำของช่อนะคะแล้วก็ชั้นสิบสามชั้นสิบสามทำเสร็จแล้วค่ะทุกคนสองห้องแล้วก็มาชั้นเก้าเนี่ยเป็นเป็นห้องที่สี่แล้วค่ะรีบทำรีบไอรีบวิ่งรีบทำนะคะแล้วก็รีบจะจะรีบกลับบ้านค่ะทุกคน ดีมากที่ลูกค้าเขาออกพร้อมกันนะคะก็คือแบบเหมือนเขามาเป็นกรุ๊ปอะมามาสัมมนาอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาเช็คออกเงี้ยเขาเช็คออกเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปไปเลยเราก็แบบว่าโอเคทุกๆนาทีเราก็แบบวิ่งทำห้องเลยขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะขออนุญาตไปทำงานก่อนนะทุกคนเตรียมพร้อมมากเลยวันนี้มัดผมเรียบร้อยติดกิ๊บนี่ไปค่ะ